สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก้าวพามาชมที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้มีเนื้อที่ขนาด สาม ไร่ สาม งาน เก้าสิบ ตารางวานะครับ เรียกได้ว่าอีกนิดหน่อยก็จะเป็น สี่ ไร่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นแปลงที่อยู่ด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ แปลงนี้นะครับ ความพิเศษของแปลงนี้ครับทุกคนครับ มันเป็นแปลงที่ดินที่เป็นทำเลศักยภาพมากเลยนะครับ อยู่ใกล้กับถนนกาญจนา บางใหญ่นะครับ ซึ่ง จากปากซอยนะฮะกาญจนาบางใหญ่เลี้ยวเข้าถนนบางคูลัดนะครับ บางใหญ่บางคูลัดวัดพิกุลเงินนะครับ จากตรงนั้นมาที่ดินแปลงนี้เพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ แปลงนี้นะครับ มีหน้ากว้างติดถนนสาธารณะตรงนี้นะครับ หน้ากว้างประมาณ สี่สิบ เมตร โดยประมาณนะครับ และแนวลึกนะครับ จากหน้าแปลงไปยังท้ายแปลงเนี่ยนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เมตรนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ติดโรงเรียน วิทยาลัยเทคโนโลยีวานิชบริหารธุรกิจที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังตรงนั้นนะครับ แปลงนี้นะฮะจากถนน บางใหญ่บางคูลัดเนี่ย ที่มีเซเว่นอยู่ตรงนั้นนะครับ มายังแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ เพียงแค่ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งซอยนี้นะครับมันจะเป็นซอยวัดสังวรพิมลไพบูลย์นะครับ มันจะเป็นถนนที่ตัดกับวัดพิกุลเงินนะครับ ซึ่งมีเซเว่นแล้วก็โลตัสที่อยู่ฝั่งด้านขวามือของผมตรงนู้นนะครับ ตัวแปลงแปลงนี้นะครับ มันตั้งอยู่ในผังสีของสีเหลืองนะครับ สีเหลืองยอสามนะครับ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยชุมชนนะครับ ค่อนข้างหนาแน่น สามารถที่จะพัฒนาเป็นโครงการจัดสรรเล็กๆได้นะครับ หรือว่าจะซื้อเก็บลงทุนนะครับ ด้วยลักษณะของตัวแปลงเองนะครับ เป็นแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นโครงการนะฮะเล็กๆได้นะครับ เหมาะมากเลยนะครับ อยู่ใกล้กับโรงเรียนนะครับ อยู่ใกล้กับสถานพยาบาล อยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย เดินทางสะดวกถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ถนนรัตนาธิเบศร์บางใหญ่ราชพฤกษ์เนี่ยเรียกได้ว่าอยู่บริเวณใกล้เคียงแถวนี้นะฮะ ลักษณะของตัวแปลงที่ดินนะครับ มันจะเป็น แปลงที่มีคูน้ำหรือว่าบ่อน้ำนะครับ มีอยู่ประมาณ สาม บ่อนะครับ อยู่ในตัวแปลง แล้วก็จะมีถนนล้อมรอบของตัวแปลงรอบบริเวณแปลงที่ดินเลย เราได้เกลี่ยแล้วก็ตัดต้นไม้ไปบางส่วนนะครับ มีบางส่วนที่มันเป็นบ่อเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะตัดเข้าไปได้นะครับ ตัวแปลงค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับมีแนวเขตที่ชัดเจนนะครับด้านขวามือของตัวแปลงเนี่ยก็จะติดกับวานิชบริหารธุรกิจนะครับซึ่งอยู่ด้านขวานะครับและด้านซ้ายของตัวแปลงเนี่ยก็จะเป็นที่ดินแปลงข้างเคียงนะครับจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับนั่นก็คืออยู่ใกล้กับโรงพยาบาลบางใหญ่เนี่ยเพียงแค่รัศมีห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับและอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยเพียงแค่ห้ากิโลเมตรนะครับเดินทางก็ประมาณห้านาทีนะครับและที่สำคัญครับทุกคนครับ ตัวที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ดินที่ ขายต่ำกว่าราคาตลาดที่ขายอยู่ในซอยวัดสังวรพิมลไพบูลย์ตรงนี้นะครับ หลายๆแปลงที่นี่นะครับขายราคาค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับแปลงนี้บอกเลยครับขายเพียงแค่ตารางวาละ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทั้งหมดนี้นะครับสามไร่สามงานเก้าสิบตารางวาเนี่ยนะครับขายเพียงแค่หกสิบสองล้านบาทนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับเลยไปทางวัดสังวรพิมลไพบูลย์ประมาณสามร้อยเมตรเนี่ยจะมีแนวชี้แนะที่เป็นแนวชี้แนะเรื่องของการตัดถนนใหม่ที่จะเชื่อมต่อไปยังถนนราชพฤกษ์นะครับมันจะเป็นแนวเขตชี้แนะที่ยิงยาวไปจนถึงสนามกีฬาจังหวัดนนทบุรีนะครับแถวแถวถนนบางศรีเมืองแถวนั้นนะครับที่จะตัดเข้าราชพฤกษ์ตรงนู้นนะครับแน่นอนครับตรงนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่ที่สำคัญตรงนี้นะครับบอกเลยว่าราคาที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าซื้อตอนนี้นะครับและหากว่าเกิดการตัดถนนผ่านจริงๆนะครับลองคิดดูนะครับว่าราคาที่ดินแถวนี้นะครับมันจะมีมูลค่าสูงขึ้นขนาดไหนนะครับถ้าจะลงทุนนะครับผมแนะนำลงทุนในช่วงที่รอการพัฒนาแบบนี้นะครับคุณจะได้ราคาที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ท่านผู้ชมคนไหนนะครับสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับอยากจะทราบรายละเอียดพิกัดหรือว่าข้อมูลนะฮะเบื้องต้นสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามได้กับเบอร์โทรที่ขึ้นให้ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้ววันนี้นะครับผมเก้ากุมภาขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ